Madduck รีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรีวิวที่ทุกคนรอคอยค่ะ RG หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ใครก็ได้ตั้งชื่อรุ่นให้ทีค่ะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านก็เรียกว่าแหวนเพชรหัวใจ บางท่านก็เรียกว่าแหวนโบนะคะ มาดูรายละเอียดงานกันค่ะ รุ่นนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะ เราจะใช้เพชรที่เป็นรูปหัวใจสองดวงนะคะ ประกบกันแล้วก็กลายเป็นโบนะคะ ตัวเรือนผลิตจากเงินแท้ค่ะ แล้วก็ชุบโรเดียม ส่วนเพชรที่ใช้นะคะ เป็นเพชรสังเคราะห์ cz Mad Duck ค่ะ รุ่นนี้ราคา สองพันสี่ร้อย บาท มาลองดูนะคะว่าตอนใส่เข้านิ้วจะน่ารักแค่ไหนค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สองหัวใจกลายเป็นโบ ก็จะเป็นงานออกแนวแบบใส่แล้วก็น่ารักสบายๆค่ะ ใส่ได้ทุกวันทุกโอกาสเลย รุ่นนี้เหมาะกับการที่จะซื้อเป็นของขวัญนนะคะ ให้ตัวเองหรือว่าหนุ่มๆเล็งใครไว้ก็จัดวงนี้ค่ะ รับรองว่าใครได้รับนี่ยิ้มเลยค่ะ เพราะว่าน่ารักแล้วก็ใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกชุดเลยนะคะ แมทง่าย ไม่เบื่อค่ะ ความชูก็ประมาณนี้ค่ะ ก็กำลังอยู่ในระยะที่ใส่สบายค่ะ ขอรีวิวเข้ามาจัดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นน่ารักสุดๆกับรุ่นนี้ค่ะ RG หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ สนใจรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้ใต้ภาพได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดรีวิวกันให้ดูอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้เรียบร้อย บ๊ายบายค่ะ